แม่นสายตาบ่เคยมองอีกทั้งต่างบ้านเด้อจากครูปุ้ยจ้ะสถิตสถิตพี่สถิตสวัสดีจ้าอรพันธ์สวัสดีพี่สถิตเนาะจ้ายามแรงๆเขาก็ไปหัวลอไอการเป็นอยากเด้งเส้นเอวเข่งแล้วเรา สวัสดีจ้าพี่พา มาเปิดคาการมองเห็นให้ยายออจ้าจ้าแถมยังต้องมานั่งรับฟังเพลงเสียงเพี้ยนอีกเนาะจ้าแม่นบ่จ้าจ้าอรพันธ์อรพันธ์สวัสดีค่ะมาดามสวัสดีเนาะจ้าสวัสดียามเช้าค่ะน้องแคสวัสดีค่ะยายศรี สวัสดีจ้ายายศรี เอ่อไปใส่ไปใส่โบผิดสีใส่โบเป็นสีเขียว <laughs> ใส่โบเป็นสีเขียววันนี้เพื่อนเพื่อนเงียบมาเพื่อนเพื่อนในเฟซบุ๊กเนาะจ้า สวัสดีคุณมาร์คสวัสดี เอ ไอ สวัสดีทั่วโลกด้วยจ้ายายออกมักมวนออกมาทำบุญเลี้ยงเพลพระทุกๆปีจ้ะจ้ะครบรอบคุณแม่ตาพนมไปอยู่สวรรค์เนาะจ้ะดวงตาบอกว่าสวัสดีจ้ะยายสีจ้ะได้นั่งแล้วก็นั่งเลยเนาะจ้ะจ้ะแดดเพิ่นซอง แดดตะวันแดงสาดซองสวัสดีจ้าน้องดวงใจจ้าจ้าห่อแล้วไปจ้าพี่อาร์ตจ้าอยากกินห่อหมกพี่อาร์ตเด้เนาะจ้าเราก็เห็นตะกับเข่าแบบว่าบานๆเฮาเนาะจ้าพี่อาร์ตเนาะจ้าพี่พาบอกสวัสดีพี่จิตตาเนาะจ้าจ้ายายออกกาเลียอีกบ่โดนหรอกจ้าอีกห้านาทีหกนาทีนี่แหละจ้าจ้าจ้าสวัสดีทักทายกันยายออกกะสิได้ลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่น เสียงดังลั่นปัดปัดอีนจ้าสถิตบอกเนาะจ้าไหวงามๆเนาะจ้าสถิต ใจคนหล่อจะรออีหลีจ้า ฟ้าเอ้ยฟ้าสีแหล่แหล่หอมดอกแค่ย่ามคำคำขอบคุณนะคะคุณอรพันธ์ที่มาปิดเนาะจ้ายายศรีสวัสดีดวงใจจ้าสวัสดีพี่อินด้วยนะคะอรพันธ์สวัสดีวายงามงามพี่ซ้ายอายสตอรี่บ่มีไรขึ้นเนาะจ้าสวัสดีมาดามยายคุณอินบอกจ้าทักทายสบายดีจ้าดวงใจถ้าเป็นนำเส้นจังย้อนควายตำแต่ปีก่อน เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นเนาะจ้าเพราะว่าวันนี้ยายออมมีนาสองสีจ้าคุณอินคุณอินสวัสดีค่ะพี่จิตตาสวัสดีคุณอินเลี้ยงอ้ายเรียกเอิญ ตีกองน้ำตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนระวังเวินเตือนเตือน คือเลย ทุกครั้งไลฟ์สดต้องเห็นทั้งดวงตาและคอมเมนต์ใช่ ก็ยายอเห็นพี่กิตากับจันจิลาจ้าจันจิลาจ้า พิมพ์เข้ามาสวัสดีทักทายยายอด้วยจ้าจันจิลาทักทายย้ำเศร้าน้อยจ้ายายอ จันเอวเข่งแล้วเรา ทักทายกันไปด้วยจ้าเดี๋ยวสิลองเพลงให้ฟังจ้า จันอรพันธ์บอกน้อยจ้าจ้าเฮงเฮงปังปังจ้าครูปุ้ยจ้าสวัสดีค่ะครูปุ้ยมาดามสวัสดีครูปุ้ยเนาะจ้าสดชื่นสดใสเปิดน้องแคทมาเฮ็ดดาวตกให้ยายออทุกเช้าเลยจ้าขอบใจด้วยจ้าน้องแคทคนสวยจ้าจ้าเข้าไปเต้นเข้าไปรัวๆเลยจ้ากับดอกกุหลาบสวยๆเนาะจ้าคุณอินกับสวัสดีจ้าคุณอาจสวัสดีด้วยจ้าคุณอินสวัสดีคุณอาจด้วยจ้าจ้า สวัสดีพันเนาะจ้าไปต่อค่ะ ไปต่อหนึ่งทุ่มครึ่งค่อยเจอกันจ้าจ้าอย่าได้ออกไปเที่ยวหาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จ้า น่าจะคอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วพี่จิตตา อ่าสวัสดีค่ะนั่นขึ้นอยู่คุณอรพันธ์บอกเนาะจ้าจ้าเฮงเฮงปังปังจ้าครูปุ้ยจ้าสวัสดีค่ะครูปุ้ยมาดามสวัสดีครูปุ้ยเนาะจ้าสดชื่นสดใสเปิดนกกาโผทลาจากลัง เสียงนกเป็นสัญญาณลองสั่งลุงสว่างเข้าใจจ้าคุณให้ตายไปกับใจน้อยจ้าสาวอุบลคนโก อยู่อุบล เจอแต่คนงามน้อยจ้าต้องรอลูกอย่างเดียวเลยทำอะไรก็ต้องรอเด็กๆจ้ะเวลามีปัญหาเอ๊ะ โทรไปโทรไลน์จ้าสวัสดีจ้าคุณอรพันธ์ยายออ่านถูกจ้ะพี่จิตตายายออ่านถูกไม่น่าเชื่อเลย <laughs> ตาจ้า โชคชัยโชคชัยสวัสดีจ้าแม่ดวงใจบอกเนาะจ้าสวัสดีมาดามดวงใจ จ้า เอ่อไปใส่ไปใส่โบผิดสีใส่โบเป็นสีเขียว <laughs> ใส่โบเป็นสีเขียววันนี้เพื่อนๆเงียบป้าพี่ป้าบอกสวัสดีพี่จิตตาเนาะจ้าจ้ายายออกกาเลียอีกบ่โดนหรอกจ้าอีกห้านาทีหกนาทีนี่แหละจ้าจ้าจ้าสวัสดีทักทายกันยายออกกะสิได้สบายเนาะจ้าวันนี้น้องไม่แข็งแรงโอ้จ้าของยายออสามมีอยู่สามสามชีวิตจ้าแข็งแรงจ้าจ้าสวัสดีจ้ามาดามจ้าพี่พาบอกสวัสดีมาดามจ้าเห็นบ่ยายออจำโปรไฟล์ได้เนาะจ้าคุณมาซีดอยคุณอรพันธ์บอกเนาะจ้าจ้าเฮงเฮงปังปังจ้าครูปุ้ยจ้าสวัสดีค่ะครูปุ้ยมาดามสวัสดีครูปุ้ยเนาะจ้าสดชื่นสดใสเปิดมาเปิดขาการมองเห็นให้ยายออจ้าจ้าแถมยังต้องมานั่งรับฟังเพลงเสียงเพี้ยนอีกเนาะจ้าแม่นบ่งามงามจ้าสวัสดียามเช้าตะวันแดงสาดส่องจ้า จ้า ขอบฟ้าเป็นเจ้าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จ้ะน่าจะคอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วพี่จิตตา อ่าสวัสดีค่ะนั่นขึ้นอยู่กับยายพี่พาเลยยายออกจะไม่ได้เรียนสองห้องตีสะสามห้องด้วยบันไอตอนเที่ยงดวงใจสวัสดีจ้าเจนิเฟอร์พี่พุทธจ้าเวลา ขึ้นไลฟ์ก็คุยสนุกจ้ายายอชอบฟังเนาะจ้าเปิดใจวันนั้นยายอฟังจนครบเลย <laughs> จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกทุกท่านจ้าจ้ามีเพื่อนใหม่เข้ามานิดนึงจ้าคนหนึ่งจ้าจ้าคุณสุรินทร์จ้า สะกดภาษาอังกฤษออกได้แสดงว่าซื่อคุณอ่านง่าย <laughs> คุณอรพันธ์สวัสดีครับคุณอินสวัสดีคุณอรพันธ์เนาะจ้าถูกจ้าลูกก็ได้บอกจ้าขณะ <laughs> ไปลงลบคลิป <laughs> ใต้คลิปไว้เราไปลงลบทิมเนาะจ้าเลยมือนี้จ้าสวัสดีครับพี่นี้พนาวาโชคชัยบอกสวัสดีพี่นี้เนาะจ้าโชคชัยขอบคุณนะคะดีค่ะโชคชัยให้ตายไปกับใจสวัสดีโชคชัยเนาะจ้าจ้า ฟ้าเอ้ยฟ้าสีจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะก้าวดวงตาที่ยังอยู่กับยายอจ้ายายสีสวัสดีพี่ทิพย์นิพาจ้าจ้า แสนจะสุขทุกร้อนไม่มีเพราะเรามีเสรีธิปไตยสวัสดีใจให้หลอกจ้าจ้าสวัสดีค่ะคุณอินสวัสดีค่ะพี่จิตตาก็สวัสดีคุณน้องเอาไว้ร้อง <laughs> ร้องเพลงตอนจบ <laughs> โอ้ยนอทำให้ยายอจิตใจหวั่นไหวนึกว่าเมื่อวานนี่คืออยากลองแม่ยายนี่จ้ะ จ้ะ ห้าโมงห้าโมงเช้าวันที่สิบสองสิงหาจ้ะเพราะว่าเป็นวันครบรอบของเอ่อ คุณแม่ของตาพนมเนาะจ้ะเพื่อนไปอยู่สวรรค์ทำบุญเลี้ยงเพลพระทุกๆปีจ้ะจ้ะครบรอบคุณแม่ตาพนมไปอยู่สวรรค์เนาะจ้ะดวงตาบอกว่าสวัสดีจ้ะยายสีจ้ะเข้ามาใช่ไหมคะแต่ยังไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้นยายออก็ตกใจ <laughs> ยายออนึกว่าคอมเมนต์ยายออไม่ขึ้นอีกแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ สะกดภาษาอังกฤษออกได้แสดงว่าซื่อคุณอ่านง่าย <laughs> คุณอรพันธ์สวัสดีครับคุณอินสวัสดีคุณอรพันธ์เนาะจ้าพี่พาบอกจ้า ยายสีสวัสดีน้ำเด้อจ้าให้ตายไปกับใจจ้าจ้าจ้าดูแลน้องจ้าดูแลน้องเนาะแต่ว่าก็จะครึ่งวันเองจ้าครึ่งวัน แต่ว่าก็กว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จเนาะจ้าเพราะว่าจะเลี้ยงเพลก็ ประมาณเป็นนำเส้นจังย้อนควายตำแต่ปีก่อน เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นโล่งโปร่งใสจ้ะ เดี๋ยววันที่สิบสองสิงหานี้เชิญเพื่อนๆนะคะบ้านยายอเลี้ยงเพลพระจ้าที่อำเภอสวัสดีค่ะคุณอินยายศรีสวัสดีคุณอินด้วยจ้าพี่จิตตากาสวัสดี คุณสถับไม่เป็นสั่งซื้อมาเรียบร้อยติดเป็นบลูทูธไม่เป็น <laughs> เนาะจังว่าแหละว่าเขาก็เกิดบ่ทันสมัยนี้เราด้วยจ้าเวลาที่ยายอ่อที่จะต้องขึ้นเนาะจ้ายายอ่อทักทายคุณสุรินทร์แป๊บหนึ่งจ้าจ้าสามทุ่มของเมืองไทยคือสิบโมงเช้าของอเมริกาเนาะเราด้วยจ้าเวลาที่ยายอ่อที่จะต้องขึ้นเนาะจ้ายายอ่อทักทายคุณสุรินทร์แป๊บหนึ่งจ้าจ้าสามทุ่มของเมืองไทยคือสิบโมงเช้าของอเมริกาเนาะ <laughs>